จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ควบคุมตัวนายวังยูผู้ต้องกักชาวจีนที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดเพื่อส่งตัวกลับประเทศจีนระหว่างนำตัวผู้ต้องกักเดินผ่านช่องทางเชื่อมเข้าอาคารผู้โดยสารขาออกท่าอากาศยานสุวรรณภูมิผู้ต้องกักได้สลัดจากการควบคุมแล้วกระโดดลงมาจากบริเวณชั้น 4 เพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่สามารถคว้ากุญแจมือไว้ได้แต่กุญแจมือเกิดหลุดทำให้ผู้ต้องกักตกลงจากอาคารร่างฟาดกับขอบทางเชื่อมชั้น 2 ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ใส่มือเขาไว้แล้วเขาก็จับราวจากนั้นปุ๊บเขาก็กระโดดข้ามราวอีกทีหนึ่งเวียงตัวอีกฝั่งหนึ่ง
เหวี่ยงตัวไปเลยครับ
ส่วนตัวพี่ไปคว้าเขาได้ยังไง
ผมก็อยู่ใกล้ผมก็สอดเข้าไปเลย
สอด สอดเข้าไป
คว้าไปเลย
อ๋อด้วยความ
ครับ
ไหวพริบของพี่เอง
ครับเพราะว่าผมก็อยู่ใกล้ชิดกันอยู่แล้ว ควบคุมอยู่ก็แบบใกล้ชิด
ครับ แล้วปรากฏว่า โซ่กุญแจมือขาดตัวนี้ไปขาดได้ยังไง
เอ่ การขาดเนี่ยเท่าที่สอบดูแล้วไม่ใช่ขาดเป็นการรูดกลับ
อ๋อ
ก็คือ
ไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้ขาดนะแต่ตัวนี้คือยังปกติแต่ที่บอกว่า
ไม่ใช่ตัวนี้ ครับแต่ ที่รูดคือ ฟันเฟืองตรงเนี้ยรูดกลับคือเมื่อเข้าไปได้แล้วถ้าไม่แรงพอเนี่ยก็จะรูดไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะดึงไม่ออกแต่เพิ่นถ้าดึงแรงๆเนี่ยกระชากแรงเนี่ย
ครับครับ อืม
มันจะหลุดได้มันจะรูดกลับได้
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของกุญแจมือตำรวจที่นำมาใช้ควบคุมตัวผู้ต้องกักและผู้ต้องหาในคดีต่างๆซึ่งพันตำรวจเอกชาติชายเอี่ยมแสงรองผู้บังคับการกองกำกับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าสาเหตุที่ทำให้กุญแจมือของตำรวจหลุดนั้นเกิดจากกุญแจมือที่ใส่มือของผู้ต้องกักมีความเก่าและใช้การมานานแล้วกุญแจมือเหล่านี้เป็นของรัฐบาลที่ได้จัดหาซื้อมาให้กับเจ้าหน้าที่คุณภาพก็จะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับราคาส่วนที่ราคาตั้งแต่ 500 ถึง 5,000 บาทต่ออันสำหรับกุญแจมือที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนำมาใช้ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้หาซื้อเองตามตลาดคลองถมซึ่งมีราคาเพียง 500 บาทต่ออันแต่ข้อเสียที่เกิดขึ้นคือไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งานส่วนใหญ่นี่สั่งซื้อมาจากที่ไหนครับ
เดือย
อันนี้
รุ่นนี้ก็มีขายทั่วไปนะ
ครับ
อันนี้รุ่นอะไร
ของถม ไม่
ดูเหมือนตามคลองถมด้วย
ครับ
วันนั้นที่ใช้คือแบบไหนครับแบบนี้หรือเปล่า
คือบางครั้งเราก็ไม่ทันได้เบิก
วันนั้นผมใช้แบบนี้
แบบนี้
ครับ แต่ว่าอาจจะนานไปบางทีก็
อืม
สปริงอะไรอาจจะหย่อนข้างในก็ได้
กุญแจมือที่มีราคาถูกจะมีลักษณะบางและฟันเฟืองสลักที่เป็นแหลมหนามคล้ายฟันปลานั้นจะมีขนาดที่สั้นหากล็อกด้วยฟันเฟืองและบวกกำลังแรงของผู้ต้องกักที่จะหลบหนีด้วยการดึงทำให้ฟันเฟืองสลักที่มีขนาดสั้นและไม่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วเกิดการรูดย้อนศรขึ้นได้และเป็นเหตุทำให้กุญแจมือที่ผู้ต้องกักใส่หลุดออกได้อย่างง่ายดายอย่างตัวนี้ พี่
มีเปรียบเทียบไหมไอ้ที่ ว่าอย่าง
พี่
มันจะยาวกว่า ฟันมันจะยาว
ตัวนี้นะฟันตัวนี้นะฮะ
ครับครับแต่อันนี้มันจะสั้นกว่า ครับ
แต่ดูแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้รับรองว่าพอใส่ปุ๊บไม่หลุดแน่นอน
ครับ
ในส่วนของกุญแจมือนี้ทางเจ้าหน้าที่ยอมรับกับความบกพร่องที่เกิดขึ้นซึ่งจากนี้ไปก็จะเปลี่ยนมาใช้กุญแจมือที่มีฟันเฟืองใหญ่และแข็งแรงกว่าเดิมตรวจเช็คเครื่องมือให้พร้อมก่อนนำมาใช้งานเพื่อป้องกันการหลบหนีของผู้ต้องกักและผู้ต้องหาในคดีต่างๆ สังคมเพชรศิกองถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน